มื้อนี้ถือว่าเป็นพ่อครัวหัวป่าไป ได้ปะ
Okay. Yeah.
เราควรจะใส่อะไรก่อนวันนี้ เราจะมาทำมาม่าต้มยำมาม่าต้มยำน้ำข้นหมูบาช่อครับ แม่งเส้นก็ไม่เหมือนกันละ mix มันคือการ mix ระหว่างอันนี้กับอันนี้ เติมน้ำหน่อย ใช้น้ำแร่เลยนะ น้ำเยอะไปเดี๋ยวค่อยเทออก หม้อเล็กไปปะเนี่ย เดี๋ยวสุกไม่เท่ากันพลิกก่อนหลังจากใส่เส้นไปแล้วเราก็ รอน้ำเดือด เดี๋ยวเราจะมีโบโลน่าแล้วก็เต้าหู้ไข่ มีเห็ด แกะเครื่องปรุงใส่ในถ้วยไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้ เห็ดเข็มทองลงไปด้วยครับล้างแล้ว60 บาทกินได้2 คน ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเรียบร้อย ฟ้าบ บีบเข้าไป ฟ้าบ ใส่เข้าไป เต้าหู้ครับ ผมก็ โชะลงอย่างนี้เลยนะ เล่นทำแบบลูกทุ่งเลยครับผมกลัวเส้นอืดว่ะ <laughs> นี่มึงให้กำลังใจหรือมึงยืนกดดันกูเนี่ยฮะยืนกดดันเหรอหรือยืนให้กำลังใจเสร็จแล้วครับหน้าตาคือแบบว่าดูดีครับ ไม่มีเวลาหั่นเต้าหู้ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้มันจะจืดนะ ใช่ไหม อันนี้จืดแล้วป่ะ อันนี้กึ่งชีวจิตแล้วนะ
โหยหาความรักความเมตตา
ยังไม่ได้คน
หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ไม่มีเวลาหั่นเต้าหู้
ไขว่คว้า
เราจะตักแล้วบีบหรอ
ความสุขความสดใส ขอเพียงมีภัยเอื้ออาทร
งาน
แบ่งปันรอยยิ้ม
มื้อนี้ถือว่าเป็นพ่อครัวหัวป่าไป ได้ปะ อร่อยปะ เดี๋ยวโทรทิ้งให้เขาดูอย่างนี้ทีนึงเขาจะถ่าย
Okay. Yeah.
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.